สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับช้างอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับช้างจะพามาดูโครงการนะครับศุภาลัย City home รัชดานะครับซึ่งโครงการนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยนะว่าอยู่ใจกลางเมืองจริง ๆ เลย เพราะว่าอยู่ในย่านรัชดาห้วยขวางเลยนะครับเดินทางก็สะดวกนะครับจะเดินทางได้ทั้ง MRT ก็แค่ 2 นาทีก็ถึงแล้วนะครับหรือว่าเพื่อนๆที่ทำงานย่านรัชดาห้วยขวางลาดพร้าวพระราม 9 ตรงนี้คือจุดศูนย์กลางเลยนะครับห้างสรรพสินค้ารอบๆนะครับก็มีทั้งเซ็นทรัลพระราม 9 หรือว่าฟอร์จูนตรงรัชดา หรือว่าเซ็นทรัลลาดพร้าวก็ถือว่าใกล้นะครับโครงการนี้นะครับจะเป็นโครงการ low rise นะครับขนาด 8 ชั้นนะครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะว่าศุภาลัยเนี่ยนิติส่วนกลางดีมากๆครับสะอาดสะอ้านมากๆครับไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำฟิตเนสหรือว่าตึกก็ยังดูใหม่มากๆนะครับเดี๋ยวห้องนี้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราพาขึ้นไปชมบนห้องกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่ในห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ห้องนี้นะครับมีขนาดกว้างถึง 30 ตารางเมตรนะครับ ถือว่ากว้างมากๆเลยนะครับ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยนี่ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูในห้องนั่งเล่นเรานะครับ ว่าเรามีอะไรให้บ้างครับในห้องนั่งเล่น เข้ามาถึงห้องก่อนเลยนะครับ เราจะมีประตูเป็นแบบนี้ติดตั้งเป็น digital door lock ให้นะครับ ใช้ได้ทั้งลายนิ้วมือสแกนรหัสก็ได้นะครับ หรือว่ามีคีย์การ์ดก็ได้ปลดล็อกผ่านแอปก็ได้นะครับ ฟังก์ชันนี้ครบๆเลยนะครับ ปลอดภัยมากๆ แล้วก็เราจะมีเป็นโซฟาขนาดใหญ่อย่างนี้เลย ผมว่านั่งได้ประมาณ 3 คนเลยก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะนอนเล่นตรงนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งโซฟาเนี่ยนุ่มมากๆเลยนะครับ เป็นของคอนเซ็ปต์ทั้งห้องเลยนะครับ แล้วก็จะมีโต๊ะหน้าโซฟาให้แบบนี้นะครับ ส่วนผนังด้านหลังนะครับ เราจะบิ้วเป็นกรอบไม้ให้แบบนี้นะครับ เราจะตกแต่งเป็นสไตล์มินิมอลทั้งหมดเลยนะครับ พร้อมกับติดตั้งเป็นโคมไฟดาวไลท์3ทางให้แบบนี้นะครับ โคมไฟตัวนี้นะครับสามารถที่จะปรับได้ 360 องศาเลยนะครับ แล้วก็มุมนี้นะครับลูกค้าบอกกันมาหลายคนเลยนะครับว่าไลฟ์สดได้สวยมากๆเลยนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าหรือว่า video creator ทั้งหลายนะครับ มุมนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านหน้าตรงนี้กันบ้างนะครับ ตรงนี้เรามีชั้นวางทีวีแบบนี้ให้เก็บของก็ได้นะครับ เป็นชั้นวางทีวีของคอนเซ็ปต์นะครับ ซึ่งเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดนะครับ เราจะใช้เป็นสไตล์เดียวกันเลยนะครับ เป็นโทนสีไม้สีขาวนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของห้องนอนกันบ้างดีกว่านะครับ เราติดตั้งเป็นประตูบานเลื่อนกระจกอย่างนี้ให้นะครับ เป็นขนาดใหญ่เลยนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะว่าห้องอื่นๆไม่มีแบบนี้นะครับ เฉพาะของเราที่เดียวเลยนะครับ ที่จะติดตั้งประตูแบบนี้ให้ เข้ามาในห้องนอน เราก็จะเจอกับเตียงขนาด 5 ฟุต ซึ่งตัวนี้นะครับเราแถมทั้งฟูกเตียงให้ครบชุดเลยนะครับ แค่ลากกระเป๋าเข้ามาอย่างเดียวนะครับ ที่นี่พร้อมอยู่เลยนะครับ ชุดเตียงของคอนเซปต์นะครับเหมือนเดิมเลย มาดูในส่วนของผนังตรงหัวเตียงกันบ้างนะครับ เราก็จะตกแต่งให้เหมือนกับห้องนั่งเล่นนะครับ ก็จะเป็นคิ้วกรอบไม้ให้แบบนี้พร้อมกับไฟดาวไลท์3ทางเหมือนเดิมเลย ในส่วนตรงนี้นะครับมีเป็นผ้าม่านให้นะครับ เป็นม่าน2ชั้นนะครับ กัน UV ได้เลยนะครับ ตัวนี้เรามีม่านชั้นแรกนะครับ เป็นม่านสีขาวแบบนี้นะ แล้วก็มีม่านชั้นที่ 2 เป็นม่านทึบสำหรับใครที่นอนตอนกลางวันนะครับ พอปิดตัวนี้นี่มืดสนิทเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตู้เสื้อผ้าก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าของคอนเซปต์เหมือนเดิมเลย เป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่นะครับ เก็บเสื้อผ้าได้แบบเยอะเลย แล้วก็จะมีช่องลับตรงนี้ด้วยนะครับ ช่องตัวนี้มันดีอย่างคือมันมีกุญแจล็อกนะ อาจจะใช้เป็นแบบเก็บของมีค่าไว้ในนี้ก็ได้นะครับ มีกระจกขนาดใหญ่ให้แบบนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่แต่งตัวแต่งหน้าตรงนี้ก็ได้นะครับ ฟังก์ชันคือครบถ้วนเลย แล้วก็มาดูในส่วนของห้องครัวกันบ้างดีกว่านะครับ ครัวของเราก็จะแยกออกมาจากตรงนี้นะครับ ซึ่งใครที่แบบชอบทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับ คือตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เราบิวให้ใหม่นะครับโทนสีก็คือเหมือนกับในห้องเลยนะครับ เก็บของได้เยอะเลยนะครับ พร้อมซิงค์ล้างจาน แล้วก็เราสามารถที่จะวางเตาไฟฟ้าและเสียบปลั๊กตรงนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมีก๊อกน้ำให้ด้วยสำหรับวางเครื่องซักผ้าได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ห้องนี้นะครับก็จะเป็นวิวแบบนี้เลยโล่งๆแบบนี้นะครับ โอเคเรามาดูในส่วนของห้องน้ำกันบ้างดีกว่านะครับอ้อไม่พูดถึงไม่ได้ครับ ตรงนี้นะครับเราติดเป็น Air Carrier นะครับขนาด 12,000 BTU ให้ ซึ่งตัวนี้เป็นของใหม่นะครับ เปิดตัวเดียวนี่เย็นทั้งห้อง 30 ตารางเมตรนี้เอาอยู่เลยนะครับ โอเค มาดูในห้องน้ำกันบ้างดีกว่า ห้องน้ำของเรานะครับก็จะกั้นแยกนะครับระหว่างโซนแห้งกับโซนเปียกให้นะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย แล้วก็เป็นสุขภัณฑ์ของคอตโต้นะครับ ห้องน้ำก็ถือว่าไม่ได้แคบเลยนะ กว้างอยู่นะครับ โอเค ถ้าห้องนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ฟังกันท้ายคลิปนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เพื่อนๆดูห้องนี้แล้วรู้สึกว่าชอบถูกใจไหมครับ ถ้าชอบห้องนี้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องคิดเลยนะว่าเงินเดือนเท่าไหร่ถึงจะกู้ได้เงินเดือนสูงหรือเปล่าเงินเดือนแค่ 15,000 บาท ก็สามารถกู้เป็นเจ้าของห้องนี้ได้แล้วนะครับผ่อนเริ่มต้นที่ 7,000 บาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าไม่ได้ผ่อนแพงจนเกินไปเลยนะครับแล้วก็ที่นี่นะครับค่าส่วนกลางแค่ตารางเมตรละ 25 เท่านั้นถูกมากๆเลยนะครับถ้าเทียบกับค่าส่วนกลางหลาย ๆ ที่เนาะที่อยู่ในกลางทำเลกลางเมืองแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูห้องนี้แล้วชอบนะครับ Subscribe ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับทักกันเข้ามาหาเราก่อนได้เลยนะครับเราพร้อมปรึกษาพีวงเงินการกู้ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับสำหรับใครที่อายุงานน้อยยังไม่ถึง 1 ปี อายุงานเพิ่งเริ่มทำงานก็สามารถกู้ได้นะครับลองทักกันเข้ามาก่อนเดี๋ยวทางทีมงานจะช่วยเช็คข้อมูลให้เพื่อนๆเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย